ใครได้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส แล้ว แต่ไม่รู้จะสั่ง Food Delivery ยังไง ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตังแล้วกดที่แบนเนอร์ Food Delivery คนละครึ่ง พลัส เลือกแอปสั่งอาหารที่คุณต้องการ จากนั้นเลือกสั่งอาหารตามปกติ อย่าลืมเลือกร้านที่มีสัญลักษณ์คนละครึ่ง พลัส นะ เมื่อเลือกอาหารเสร็จแล้วให้กดชำระค่าส่ง ซึ่งตรงนี้รัฐไม่ช่วยออกค่าส่งนะครับ เราต้องจ่ายเอง จ่ายค่าส่งเสร็จแล้วจะมีแจ้งเตือนให้กดชำระค่าอาหาร กดยืนยันเพื่อชำระค่าอาหารที่สั่งไว้ เงินก็จะหักจาก G Wallet แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ดีเลยใช่ไหมล่ะครับ เริ่มสั่งได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา หกโมงเช้าถึง สามทุ่มเท่านั้นนะครับ นอกเวลาจ่ายปกติ
และอย่าลืมเข้าแอปเป๋าตังก่อนสั่งเสมอนะครับ จะได้ไม่ต้องจ่ายเต็มจำนวน
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่ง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 